ความจริงอยู่บนโต๊ะแล้วตอนนี้ ไม่ใช่แบบที่คุณคาดหวัง ไม่ใช่ในเวลาที่คุณต้องการ แต่เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นพอดี และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ คุณรู้อยู่แล้ว คุณรู้มาตลอด ในขณะที่คนรอบตัวคุณสร้างปราสาททรายกัน คุณมองไปที่ขอบฟ้าและเห็นพายุกำลังก่อตัว พวกเขาหัวเราะเยาะคุณ เรียกคุณว่าเศร้าหมอง มองโลกในแง่ร้าย เป็นคนสร้างปัญหา บอกว่าคุณเห็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง แต่ประเด็นไม่เคยอยู่ที่สิ่งที่คุณเห็น ประเด็นอยู่ที่ว่าพวกเขามองไม่เห็น แล้วตอนนี้ล่ะ ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โครงสร้างที่ดูแข็งแกร่งกำลังพังเครือทีละชิ้น คนที่เคยมองคุณแบบดูถูก ตอนนี้หลงทางกำลังหาคำตอบ พยายามเข้าใจว่าพวกเขามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร แล้วคุณล่ะ คุณกำลังสังเกตทุกอย่างอย่างเงียบๆ เพราะไม่มีอะไรต้องพูดอีกแล้ว ชีวิตของคุณ การเลือกของคุณคำพูดของคุณที่ถูกเพิกเฉย ตอนนี้พูดแทนตัวเองได้แล้ว ความจริงกลายเป็นทนายความที่ดีที่สุดของคุณ ความสว่างได้เข้ามาในโลก แต่มนุษย์รักความมืดมากกว่าความสว่าง เพราะกิจการของพวกเขาชั่ว คุณเป็นผู้ถูกเลือกที่พระเจ้าเรียกหาคุณมาเป็นความสว่างของโลกนี้ ช่วงเวลานี้มีอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คอมเมนต์ให้เราได้ฟังกันหน่อย ถ้าคุณรู้สึกว่าทั้งหมดนี้สะท้อนถึงการเดินทางของคุณอย่างลึกซึ้ง ถ้าคุณเห็นรูปแบบนี้ในชีวิตของคุณเอง แสดงว่าคุณมาถูกที่แล้ว ช่องนี้มีอยู่สำหรับคนที่มองเห็นได้ไกลของสิ่งที่ปรากฏ กดติดตามตอนนี้ และเปิดกระดิ่งเพื่อรับเนื้อหาถัดไป เพราะสิ่งที่เราจะสำรวจที่นี่ไม่ใช่สำหรับทุกคน มันสำหรับคนที่พร้อมจะยืนยันการรับรู้ของตัวเอง มาพูดถึงสิ่งที่อาจไม่มีใครบอกคุณด้วยความชัดเจนแบบนี้มาก่อน คุณถูกต้อง แค่นั้น คุณถูกต้องตั้งแต่ต้น ข้อสังเกตเหล่านั้นที่คุณพูด และคนอื่นมองว่าเป็นการพูดเกินจริง มันแม่นยำ คำเตือนเหล่านั้นที่คุณให้ และไม่มีใครถือเป็นเรื่องจริงจัง มันจำเป็น ความรู้สึกนั้นที่ทำให้คุณรับรู้ว่าอะไรผิดปกติก่อนคนอื่นมาก มันจริงโดยสมบูรณ์ ความแตกต่างระหว่างคุณกับคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่อยู่ที่ความสามารถในการมองเห็น แต่อยู่ที่ความกล้าที่จะยอมรับในสิ่งที่เห็น คนส่วนใหญ่มีชีวิตอยู่ภายใต้ข้อตกลงเงียบๆ ที่จะไม่ตั้งคำถามกับบางสิ่ง ไม่ชี้ไปที่ปัญหาบางอย่าง ไม่พูดถึงสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจน แต่ไม่สะดวกทางสังคม คุณทำลายข้อตกลงนั้น ไม่ใช่เพราะการกบฏ ไม่ใช่เพราะอยากได้ความสนใจ แต่เพราะคุณทำตัวเหมือนไม่เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณไม่ได้ และนั่นมีราคา ราคาก็คือการถูกแยกออกมา การถูกเรียกว่ายาก ซับซ้อน เข้มข้นเกินไป การเห็นประตูปิด มิตรภาพเย็นชา โอกาสหายไป เพราะคุณปฏิเสธที่จะเข้าร่วมในจินตนาการแบบหมู่คณะ คุณเลือกความชัดเจนแทนความนิยม และเป็นเวลานานที่มันดูเหมือนเป็นข้อผิดพลาด เป็นคำสาป เป็นข้อบกพร่อง แต่มันไม่เคยเป็น ความเงียบของคุณตอนนี้บรรทุกความจริงมากกว่าคำพูดพันคำ คุณไม่ต้องอธิบายอีกต่อไป ไม่ต้องแก้ตัวอีกต่อไป ไม่ต้องโน้มน้าวใครอีกต่อไป ข้อเท็จจริงอยู่ตรงนั้นกำลังเปิดเผยตรงตามที่คุณบอกว่ามันจะเกิดขึ้น และที่น่าสนใจคือ คุณแม้แต่จะไม่รู้สึกอยากบอกว่า ฉันเตือนแล้วนะ เพราะลึกๆแล้ว คุณไม่เคยต้องการการยืนยันจากพวกเขา คุณต้องการเพียงการยืนยันจากตัวเองเท่านั้น และตอนนี้คุณมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คุณมีผลลัพธ์ที่พิสูจน์ทุกคำที่คุณพูด มีอะไรที่ทรงพลังในความเงียบของคนที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกต่อไป มันต่างจากความเงียบของคนที่ถูกปิดปาก มันคือความเงียบของคนที่รู้ว่าความจริงพูดดังกว่าข้ออ้างใด ๆ
ในขณะที่คนอื่นกำลังสิ้นหวัง พยายามอธิบาย แก้ตัว เขียนประวัติศาสตร์ใหม่ คุณสามารถมีชีวิตอยู่อย่างสงบได้ เพราะมโนธรรมของคุณสะอาด คุณทำหน้าที่ของคุณ คุณพูดในสิ่งที่ต้องพูด คุณทำตามสิ่งที่คุณเห็น และถ้าคนอื่นเลือกที่จะเพิกเฉย นั่นไม่เคยเป็นความรับผิดชอบของคุณ พระวจนะของพระเจ้าในสุภาษิตได้ตอกย้ำถึงแนวคิดนี้ จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความเข้าใจของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทำทางของเจ้าให้ราบรื่น มาพูดถึงสิ่งที่ลึกกว่านั้นกัน ตอนนี้คุณถูกแยกออกเพราะคุณชัดเจนเกินไป ฟังดูขัดแย้งใช่ไหม โดยปกติเราคิดว่าคนที่ชัดเจน โปร่งใส ซื่อสัตย์ จะได้รับการชื่นชมในกลุ่มใด ๆ แต่ความจริงตรงกันข้ามกันเลย ความชัดเจนของคุณเป็นภัยคุกคาม เพราะในสภาพแวดล้อมที่ทุกคนตกลงกันอย่างเงียบๆ ที่จะรักษาภาพลวงตาบางอย่าง คนที่มองเห็นผ่านลวงตาเหล่านั้นกลายเป็นอันตราย มันไม่ใช่ปัญหาการสื่อสาร ไม่ใช่เพราะคุณพูดสิ่งต่างๆ ผิดวิธี มันเป็นเพราะคุณพูดสิ่งที่ถูกต้องในช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยากฟัง การแยกคุณออกไม่ใช่อุบัติเหตุทางสังคม มันเป็นยุทธศาสตร์ในการรักษาระบบ การปล่อยให้คุณอยู่ในกลุ่ม หมายความว่าต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่คุณเป็นตัวแทน ตลอดเวลามันง่ายกว่าที่จะผลักคุณออกไป และดำเนินชีวิตในจินตนาการต่อไป และมีอีกชั้นหนึ่งในเรื่องนี้ที่สำคัญมากที่คุณต้องเข้าใจ พวกเขาขอความช่วยเหลือ ขอคำแนะนำ ขอใครสักคนที่สามารถมองเห็นสิ่งที่พวกเขามองไม่เห็น แต่เมื่อคุณปรากฏตัว เมื่อคุณแสดงให้เห็นว่าอะไรผิด พวกเขาปฏิเสธคุณ ทำไม เพราะคุณไม่มาในรูปแบบที่พวกเขาคาดหวัง พวกเขาต้องการใครสักคนที่จะยืนยันการเลือกของพวกเขา ในขณะที่ช่วยพวกเขาจากผลที่ตามมา พวกเขาต้องการปาฏิหาริย์ที่ไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลง พวกเขาต้องการการรักษา แต่ไม่ต้องการยาที่ขม คุณคือคำตอบของคำอธิษฐานของพวกเขา แต่ไม่ใช่ในแบบที่พวกเขาจินตนาการ คุณนำการเผชิญหน้ามา เมื่อพวกเขาคาดหวังความสบาย คุณนำความจริงมาเมื่อพวกเขาต้องการการยืนยัน คุณนำความชัดเจนมาเมื่อพวกเขาชอบความสับสนที่คุ้นเคย และเพราะเหตุนี้ พวกเขาผลักคุณออกไป ไม่ใช่เพราะคุณผิด แต่เพราะคุณถูกจนเกินไป การมีอยู่ของคุณต้องการบางอย่างจากพวกเขาที่พวกเขาไม่เต็มใจให้ ความซื่อสัตย์กับตัวเอง ตอนนี้ให้ความสนใจในประเด็นถัดไปนี้ เพราะมันสำคัญมาก คุณไม่ได้ทำให้เกิดความสับสนที่เกิดขึ้นตอนนี้ คุณเตือนมันไว้ แต่คนมักจะสับสนสองสิ่งนี้ มันเหมือนกับว่าคุณเป็นสัญญาณเตือนไฟไหม้ และพวกเขาโทษคุณเรื่องไฟไหม้ สัญญาณเตือนไม่ได้สร้างไฟไหม้ มันแค่เตือนว่าไฟไหม้กำลังเกิดขึ้น แต่เมื่อคนไม่อยากดำเนินการกับไฟไหม้ พวกเขาชอบทำลายสัญญาณเตือน การมีอยู่ของคุณรบกวน ไม่ใช่เพราะสิ่งที่คุณทำ แต่เพราะสิ่งที่คุณเป็นตัวแทน คุณคือการเตือนความจำอย่างต่อเนื่องว่า มีบางอย่างผิดปกติอย่างลึกซึ้ง และในขณะที่คุณอยู่ที่นั่น พวกเขาไม่สามารถทำเหมือนกับว่าทุกอย่างโอเคได้ ดังนั้นทางออกที่ง่ายที่สุดคือกำจัดคุณ และพวกเขาจะได้กลับไปนอนหลับสงบ อย่างน้อยก็ชั่วคราว จนกว่าความเป็นจริงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเพิกเฉย และเรามาถึงจุดที่อาจเจ็บปวดที่สุด พวกเขาเห็น พวกเขาเห็นมาตลอด ไม่ใช่ความไม่รู้ มันคือการเลือก พวกเขาเห็นสัญญาณเดียวกันกับที่คุณเห็น พวกเขาสังเกตเห็นความขัดแย้งเดียวกัน พวกเขารู้สึกถึงความไม่สบายเดียวกัน แต่เลือกที่จะทำเหมือนว่าไม่เห็น เพราะการยอมรับหมายความว่า ต้องลงมือทำ และการลงมือทำหมายความว่าต้องเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงหมายความว่าต้องยอมรับว่าพวกเขาผิดมาตลอดเวลานี้
ดังนั้นพวกเขาเลือกการสมรู้ร่วมคิด เลือกที่จะมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในจินตนาการ และเมื่อคุณปฏิเสธที่จะเข้าร่วม เมื่อคุณยังคงชี้ไปที่ช้างในห้อง คุณกลายเป็นปัญหา ไม่ใช่เพราะคุณทำให้เกิดความเสียหาย แต่เพราะคุณขัดขวางไม่ให้พวกเขาทำเหมือนต่อไปได้ การมีอยู่ของคุณที่นั่นเป็นหลักฐานสว่างไสวว่าเป็นไปได้ที่จะเห็นความจริง และนั่นทำให้พวกเขารู้สึกผิดสำหรับการเลือกของพวกเขาที่จะไม่เห็น ความเงียบของพวกเขาไม่เคยเป็นความสับสน มันคือการคำนวณ มันคือกลยุทธ์ มันคือการรักษาตัวเอง พวกเขารู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไร เมื่อพวกเขาเพิกเฉยคุณ เมื่อพวกเขาแยกคุณออกมา เมื่อพวกเขาทำเหมือนว่าข้อสังเกตของคุณไม่มีความหมาย พวกเขาต้องการให้คุณเป็นคนบ้า เพื่อที่พวกเขาจะได้เป็นคนมีสติต่อไป สติของคุณคุกคามภาพลวงตาร่วมของพวกเขา ให้ฉันแสดงสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับธรรมชาติของความจริงให้คุณเห็น คุณแค่แสดงปัญหา คุณไม่ได้สร้างมันขึ้น ดูเหมือนชัดเจน แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องพูดอย่างชัดเจน เมื่อคุณชี้รอยร้าวในกำแพง คุณไม่ได้ทำให้เกิดรอยร้าว เมื่อคุณพูดถึงว่าฐานรากกำลังยุบศูนย์ คุณไม่ได้ทำให้ฐานรากอ่อนแอลง คุณแค่ส่องแสงไปที่สิ่งที่มีอยู่แล้วแต่คนเกลียดผู้ส่งข่าวมากกว่าเกลียดข่าว เพราะมันง่ายกว่าที่จะโจมตีคน มากกว่าเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่สะดวก เมื่อคุณเห็นปัญหา เมื่อคุณพูดออกมา คุณไม่ได้สร้างปัญหา คุณเพียงแค่เปิดเผยมัน และควรมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างการสร้างและการเปิดเผย แต่สำหรับคนที่อยู่ในการปฏิเสธไม่มีความแตกต่าง พวกเขาคิดว่าใครก็ตามที่ชี้ไปที่ปัญหา คือคนที่ทำให้เกิดปัญหา
และเพราะเหตุนี้คุณต้องแบกรับน้ำหนักแห่งการเป็นผู้ที่ได้รับโทษสำหรับบางสิ่งที่คุณไม่ได้ทำ นั่นคือโหดร้ายอย่างน่าประหลาด เพราะมีเพียงแต่คุณเห็นความจริง มิเพียงแต่คุณต้องแบกรับความเหงา ในการรู้ว่าสิ่งที่คนอื่นปฏิเสธที่จะรับรู้ คุณยังต้องแบกรับการถูกโทษสำหรับการเปิดเผยมัน คุณกลายเป็นแพะรับบาปสำหรับความล้มเหลวโดยรวมของกลุ่มที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริง นั่นเป็นภาระอย่างหนัก แต่คุณแบกมันไว้ เพราะคุณไม่มีทางเลือกอื่น เรายังปีติยินดีในความทุกข์ยากด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากทำให้เกิดความอดทน และความอดทนทำให้เกิดเป็นคนที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว และการได้รับการพิสูจน์แล้วทำให้เกิดความหวัง และณตอนนี้ในช่วงเวลาที่ความจริงกำลังเปิดเผยตัวเอง คุณสามารถมองย้อนกลับไปได้ และเห็นว่าภาระนั้นไม่ใช่โทษ มันคือเครื่องหมายแห่งเกียรติยศ มันเป็นหลักฐานว่าคุณมีความกล้าที่จะยืนหยัดเมื่อมันง่ายกว่าที่จะนั่งลง ว่าคุณมีความแข็งแกร่งที่จะพูดเมื่อมันปลอดภัยกว่าที่จะเงียบ ว่าคุณมีความซื่อสัตย์ที่จะมองเห็นเมื่อมันสะดวกกว่าที่จะตาบอด และคุณสมบัติเหล่านั้นไม่ใช่จุดอ่อน พวกมันคือจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ คนที่ปฏิเสธคุณไม่เคยเข้าใจสิ่งที่พวกเขาสูญเสียไป พวกเขาคิดว่าพวกเขากำลังกำจัดปัญหา แต่สิ่งที่พวกเขากำจัดจริง ๆ คือทางออก พวกเขาคิดว่าพวกเขากำลังปกป้องสันติภาพของพวกเขา แต่สิ่งที่พวกเขากำลังปกป้องจริง ๆ คือภาพลวงตาของพวกเขา
และตอนนี้เมื่อภาพลวงตานั้นพังทลาย พวกเขาเหลือไว้ด้วยความตระหนักที่เจ็บปวด ว่าพวกเขาอาจมีตัวนำทาง แต่พวกเขาเลือกที่จะโยนทิ้งออกไป นั่นคือบทเรียนของพวกเขาที่ต้องเรียนรู้ไม่ใช่ของคุณ บทเรียนของคุณแตกต่างกัน บทเรียนของคุณเกี่ยวกับการรักษาความซื่อสัตย์แม้ว่าจะมีต้นทุน ทุกอย่างเกี่ยวกับการเชื่อใจในการรับรู้ของคุณ แม้เมื่อทุกคนบอกคุณว่าคุณผิด เกี่ยวกับการยืนหยัดในความจริงของคุณ แม้เมื่อโลกทั้งใบกดดันให้คุณยอมจำนน และคุณผ่านบทเรียนนั้น คุณจบมัน คุณสอบผ่านมัน การยืนยันที่คุณได้รับตอนนี้ไม่ได้ทำให้คุณถูกต้อง คุณถูกต้องมาตลอด การยืนยันเพียงแค่ทำให้คนอื่นเห็นมันได้ในที่สุด และนั่นเป็นความแตกต่างที่สำคัญ คุณไม่ต้องการการยืนยันภายนอก เพื่อรู้ว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง คุณมีการยืนยันภายในนั้นตั้งแต่วันแรก นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างจากคนที่ต้องการฉันทามติเพื่อรู้สึกมั่นใจ คุณสร้างความมั่นใจภายใน และนั่นคือประเภทของความมั่นใจที่แท้จริง มันไม่พึ่งพาความคิดเห็นของผู้อื่น มันไม่แกว่งไกวตามกระแสของความเห็นสาธารณะ มันไม่สลายเมื่อเผชิญกับวิพากษ์วิจารณ์ มันยืนมั่นเพราะมันมีหลักฐานอยู่ในความเป็นจริง ไม่ใช่ในการรับรู้ และคุณรู้อะไรไหม นั่นทำให้คุณอันตรายต่อระบบที่สร้างขึ้นบนการรับรู้ นั่นทำให้คุณเป็นภัยคุกคามต่อสถานะที่รักษาตัวเองผ่านภาพลวงตาร่วม และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาต้องผลักคุณออกไป ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะคุณดีเกินไป ไม่ใช่เพราะคุณผิด แต่เพราะคุณถูกต้องมากเกินไปที่พวกเขาจะจัดการได้ เจาะลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง มีความแตกต่างระหว่างการถูกเพิกเฉย และการถูกขับไล่อย่างแข็งกรัน คุณไม่ได้แค่ถูกเพิกเฉย คุณถูกขับไล่ออกไป มีความพยายามอย่างใส่ใจที่จะกำจัดคุณออกจากพื้นที่ เพื่อทำให้เสียงของคุณเงียบ เพื่อทำให้การมีอยู่ของคุณหายไป นั่นบอกอะไรคุณ มันบอกคุณว่าคุณไม่ได้แค่เป็นคนที่เห็นความจริง คุณเป็นคนที่มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง ถ้าคุณไม่มีความสำคัญ พวกเขาจะเพิกเฉยคุณไปก็พอ แต่ความที่จริงว่าพวกเขาต้องลบล้างคุณอย่างใส่ใจ ที่พวกเขาต้องทำให้ความน่าเชื่อถือของคุณเสื่อมเสีย ที่พวกเขาต้องป้องกันตัวเองจากอิทธิพลของคุณ แสดงว่าคุณมีพลังที่แท้จริง และพลังนั้นกลัวพวกเขา เพราะมันมีศักยภาพที่จะทำลายโครงสร้างทั้งหมดของความเชื่อที่พวกเขาสร้างชีวิตของพวกเขาบน ดังนั้น อย่ามองการปฏิเสธของคุณเป็นสัญญาณแห่งความอ่อนแอ มองมันเป็นสิ่งที่มันเป็นสัญญาณแห่งพลังของคุณ พวกเขาไม่ได้ผลักคุณออก เพราะคุณไม่มีอะไรจะนำเสนอ พวกเขาผลักคุณออก เพราะสิ่งที่คุณเสนอมีพลังมากเกินไปที่พวกเขาจะรับได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเกี่ยวกับวิธีที่พวกเขาอาศัยอยู่ และนั่นนำเราไปสู่ข้อเท็จจริงที่สำคัญ เดินทางของคุณไม่เคยเกี่ยวกับพวกเขา มันเกี่ยวกับคุณเสมอ ไม่ใช่ในแบบที่เห็นแก่ตัว แต่ในแบบที่ลึกซึ้ง เส้นทางของคุณคือเส้นทางของการค้นพบตัวเอง การรับรู้ตัวเอง การกลายเป็นตัวเอง และกระบวนการนั้นต้องการให้คุณถูกทดสอบ การปฏิเสธที่คุณประสบไม่ใช่อุปสรรค มันเป็นส่วนสำคัญของการทำให้คุณบริสุทธิ์ขึ้น
ทุกคนที่ผลักคุณออก ทุกครั้งที่คุณถูกเข้าใจผิด ทุกช่วงเวลาที่คุณยืนอยู่คนเดียวในความจริงของคุณ ทั้งหมดนั้นเป็นการหลอมโลหะที่บีบคั้นความอ่อนแอออก และทำให้สาระสำคัญของคุณแข็งแกร่งขึ้น คุณต้องเดินผ่านไฟเพื่อเป็นผู้ที่คุณเป็นตอนนี้ และผู้ที่คุณเป็นตอนนี้มีคุณค่ามากกว่าทุกสิ่งที่คุณสูญเสียตลอดทาง มองไปรอบๆตัวคุณ คนที่อยู่ใกล้คุณตอนนี้ ถ้ามีคนอยู่ พวกเขาอยู่ที่นั่นด้วยเหตุผล พวกเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นเพราะคุณทำให้พวกเขาพอใจ ไม่ใช่เพราะคุณสอดคล้องกับความคาดหวังของพวกเขา ไม่ใช่เพราะคุณทำตัวเป็นคนที่คุณไม่ใช่ พวกเขาอยู่ที่นั่นเพราะพวกเขาเห็นคุณ ตัวจริงของคุณ และพวกเขาเลือกที่จะอยู่ นั่นคือแนวคิดใหม่ไม่ใช่หรือ คนที่อยู่กับคุณไม่ใช่เพราะภาพลวงตา พวกเขาอยู่ที่นั่นแม้จะมีความจริง หรือที่จริงแล้วเพราะความจริง พวกเขาเห็นความไม่สมบูรณ์แบบของคุณ ขอบของคุณ ความเข้มข้นของคุณ และพวกเขาชื่นชมมัน มันไม่ได้ผลักพวกเขาออกไป มันดึงพวกเขาเข้ามา นั่นคือวงกลมใหม่ที่คุณกำลังสร้าง ไม่ใช่จากความสิ้นหวัง ไม่ใช่จากความเหงา แต่จากความแท้จริง และวงกลมนั้นอาจเล็กกว่า มันอาจสงบกว่า มันอาจมีผู้คนน้อยลง แต่คุณภาพมีความสำคัญมากกว่าปริมาณ คนหนึ่งคนที่เห็นคุณจริงๆ มีคุณค่ามากกว่า หนึ่งร้อย คนที่รักเฉพาะเวอร์ชั่นปลอมของคุณ การเชื่อมต่อหนึ่งที่สร้างจากความจริง แข็งแกร่งกว่าพันการเชื่อมต่อที่สร้างบนการทำให้พอใจและการปรับตัว อะไรเกี่ยวกับคนที่ปฏิเสธคุณ พวกเขากำลังต่อสู้ตอนนี้ พวกเขากำลังต่อสู้กับผลที่ตามมาจากการปฏิเสธความจริง และถ้าคุณมีความเห็นอกเห็นใจ ถ้าคุณสามารถหาพื้นที่ในหัวใจของคุณ สามารถรู้สึกเสียใจสำหรับพวกเขา โดยไม่สูญเสียความเคารพตัวเอง คุณสามารถยอมรับว่าพวกเขามนุษย์ ข้อบกพร่อง หลงทาง โดยไม่ต้องเปิดประตูให้พวกเขากลับเข้ามาในพื้นที่ของคุณ โดยไม่มีเงื่อนไข นั่นคือความสมดุลที่ละเอียดอ่อน การเก็บรักษาหัวใจของคุณเปิด ในขณะที่รักษาขอบเขตของคุณแข็งแกร่ง คุณสามารถมีเมตตาสำหรับการต่อสู้ของพวกเขา โดยไม่ยอมแพ้ในความสงบของคุณ คุณสามารถแสดงความใจกว้าง โดยไม่ลืมว่าคุณเรียนรู้อะไร และคุณรู้อะไร พวกเขาเลือกภาพลวงตามากกว่าความจริง พวกเขาเลือกความสบายมากกว่าการเติบโต พวกเขาเลือกฉันทามติมากกว่าความซื่อสัตย์ และช่วงเลือกเหล่านั้นนำพวกเขามาที่นี่ ไปยังสถานที่ที่โครงสร้างของพวกเขากำลังล้มหาย ที่ความมั่นใจของพวกเขาพิสูจน์แล้วว่าเป็นภาพลวงตา ที่ความสะดวกสบายของพวกเขากลายเป็นกับดัก และตอนนี้พวกเขาต้องเผชิญกับความจริงที่คุณพยายามช่วยให้พวกเขาหลีกเลี่ยง แต่บทเรียนบางอย่างต้องเรียนรู้โดยตรง บางความจริงต้องค้นพบไม่ใช่บอก บางเส้นทางต้องเดินคนเดียว คุณเสนอแผนที่แต่พวกเขาปฏิเสธมัน ตอนนี้พวกเขาสูญหายในป่า และในขณะที่เป็นการทดลองที่ให้รางวัล ความรู้สึกว่าฉันบอกแล้วไง ข้อเท็จจริงคือ คุณไม่ต้องการพวกเขาสูญหาย คุณต้องการพวกเขาหาทาง คุณต้องการพวกเขาเห็นสิ่งที่คุณเห็น คุณต้องการพวกเขาปลอดภัย แต่คุณไม่สามารถต้องการให้มากกว่าที่พวกเขาต้องการมัน และในที่สุด นั่นคือบทเรียนที่ยากที่สุดของทั้งหมด คุณไม่สามารถช่วยคนที่ไม่ต้องการช่วย คุณไม่สามารถปลุกคนที่กำลังแกล้งหลับ คุณไม่สามารถแสดงความจริงแก่คนที่ตัดสินใจแล้วว่า พวกเขาชอบความมืด และที่สำคัญที่สุด คุณไม่สามารถเสียสละชีวิตของคุณบนแท่นอาถรรพ์ของการปฏิเสธของพวกเขา นั่นไม่ใช่ความรักหรือความภักดี นั่นคือการทำลายตัวเอง และคุณเดินทางมาไกลเกินกว่าที่จะทำลายตัวเองตอนนี้
ดังนั้นคุณปล่อยพวกเขาไป ไม่ใช่ด้วยความขมขื่น ไม่ใช่ด้วยความไม่พอใจ แต่ด้วยความเข้าใจที่เศร้า คุณปล่อยพวกเขาไปเพื่อการเดินทางของพวกเขา แม้ว่าการเดินทางนั้นจะนำพวกเขาผ่านพื้นที่ยากลำบาก คุณปล่อยพวกเขาไป เพราะคุณเคารพเจตจำนงเสรีของพวกเขา แม้เมื่อคุณไม่เห็นด้วยกับการเลือกของพวกเขา คุณปล่อยพวกเขาไป เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่คุณสามารถทำได้ การปล่อยวางนี้นำมาซึ่งอิสรภาพดังที่กาลาเทียได้กล่าวไว้ว่า เพื่อเสรีภาพนั้นเอง พระคริสต์ได้ทรงปลดปล่อยเราให้เป็นไท เพราะฉะนั้นจงยืนหยัดอยู่ และอย่าถูกพันธนาการด้วยแหยกแห่งความเป็นทาสอีกเลย และในการปล่อยนั้น คุณพบอะไร คุณพบอิสรภาพ คุณพบสันติภาพ คุณพบพื้นที่เพื่อหายใจอีกครั้ง เพราะคุณไม่ได้แบกภาระของผู้คนเหล่านั้นอีกต่อไป คุณไม่ได้แบกน้ำหนักของการสงสัยตัวเองของพวกเขา ความกลัวของพวกเขา การปฏิเสธของพวกเขา คุณแค่แบกของคุณเอง และของคุณเบากว่ามาก เพราะมันไม่ได้สร้างบนความเท็จ ดังนั้นนี่คือจุดที่คุณอยู่ ยืนอยู่ที่จุดเปลี่ยนของบทใหม่ กับความภูมิใจที่คุณเดินทางผ่าน กับความรู้ที่คุณได้รับ กับความแข็งแกร่งที่คุณพัฒนา และกับความชัดเจนที่คุณรักษา และด้านหน้าของคุณ ด้านหน้าของคุณมีโอกาส มีศักยภาพ มีคำสัญญาของชีวิตที่สร้างบนพื้นฐานของความจริง ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่ยังไม่ถึงแค่นั้น ยังมีสิ่งที่ลึกกว่า เห็นได้ชัดก่อนหน้านี้ที่จะเกิดขึ้น มีเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการเป็นผู้ที่เห็นก่อนคนอื่น ที่เราต้องสำรวจ คุณไม่ได้แค่เห็นปัญหา คุณเห็นรูปแบบ คุณเห็นวงจร คุณเห็นระบบ ในขณะที่คนอื่นหลงไหลอยู่ในรายละเอียดทันที คุณย่อออกและเห็นภาพใหญ่ ในขณะที่พวกเขาตอบสนองต่อสถานการณ์ คุณคาดการณ์มัน ของขวัญนนั้นของการมองเห็นก่อน ของความเข้าใจรูปแบบ ของการรับรู้วงจร ไม่ใช่สิ่งที่คุณเลือก มันเป็นสิ่งที่คุณเกิดมาด้วย หรือบางทีพัฒนาขึ้นผ่านประสบการณ์ที่บังคับให้คุณตื่นตัวเร็วกว่าคนอื่น บางทีความเจ็บปวดในวัยเด็ก บางทีบาดแผลในวัยเยาว์ บางทีการสูญเสีย บางทีการทรยศ บางสิ่งเกิดขึ้นที่เปิดตาของคุณก่อนกำหนด และเมื่อตาเหล่านั้นเปิด พวกมันไม่เคยปิดอีก นั่นคือคำสาปและพระพร มันเป็นคำสาปเพราะคุณเห็นสิ่งที่คุณไม่สามารถมองข้ามได้ คุณรู้สิ่งที่คุณไม่สามารถลืมได้ คุณเข้าใจสิ่งที่คุณไม่สามารถเพิกเฉยได้ แต่มันยังเป็นพระพร เพราะความสามารถที่จะเห็น ความสามารถที่จะเข้าใจ ความสามารถที่จะคาดการณ์ พวกมันคือพลังอำนาจ และด้วยพลังอำนาจมีความรับผิดชอบ คุณมีความรับผิดชอบที่จะพูด แต่ไม่ใช่ความรับผิดชอบที่จะโน้มน้าว คุณมีความรับผิดชอบที่จะเตือน แต่ไม่ใช่ความรับผิดชอบที่จะช่วย คุณมีความรับผิดชอบที่จะส่องแสง แต่ไม่ใช่ความรับผิดชอบที่จะบังคับให้คนอื่นเปิดตา นั่นคือความแตกต่างที่คุณเข้าใจตอนนี้ คุณทำหน้าที่ของคุณเมื่อคุณพูดความจริง สิ่งที่คนอื่นทำกับความจริงนั้น คือการเลือกของพวกเขา และนั่นคือที่มาของอิสรภาพ จากความเข้าใจว่าคุณสามารถควบคุมได้เพียงส่วนของคุณในสมการ คุณไม่สามารถควบคุมว่าคนอื่นรับหรือปฏิเสธสิ่งที่คุณเสนอ คุณไม่สามารถควบคุมว่าพวกเขาฟังหรือเพิกเฉยคุณ คุณไม่สามารถควบคุมว่าพวกเขาเปลี่ยนแปลง หรือยังคงซ้ำวงจรเดิม ทั้งหมดนั้นอยู่เหนือมือของคุณ และเมื่อคุณยอมรับจริงๆในจุดนั้น คุณพบความสงบใจ
ความสงบใจนั้นไม่ได้มาจากการพิสูจน์ว่าถูก มันไม่ได้มาจากการเห็นคนอื่นล้มเหลว มันไม่ได้มาจากการยืนยัน มันมาจากการรู้ลึกๆภายในว่าคุณยังคงความซื่อสัตย์กับตัวเอง
ว่าคุณจงรักภักดีต่อการรับรู้ของคุณ ว่าคุณทำสิ่งที่คุณสามารถทำได้ และนั่นเพียงพอ ตอนนี้ขณะที่โครงสร้างเก่าพังทลาย ขณะที่การเปิดเผยเกิดขึ้น ขณะที่ความจริงไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป คุณยืนในแสงนั้นไม่ใช่ด้วยความโอ้อวด ไม่ใช่ด้วยความทะนงตัว แต่ด้วยความเงียบที่เรียบง่าย ความเงียบที่พูดว่า ฉันรู้ ความเงียบที่ไม่ต้องการการยืนยัน เพราะการยืนยันมาจากภายใน และคุณรู้อะไรไหมว่าเปิดเผยอะไรเพิ่มเติม ว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อการอนุมัติ คุณไม่ได้ทำคาดหวังการปรบมือ คุณไม่ได้ทำคำนวณรางวัล คุณทำเพราะคุณไม่สามารถทำแตกต่างได้ เพราะธรรมชาติของคุณไม่อนุญาตให้ทรยศต่อความจริง เพราะสิ่งบางอย่างภายในคุณแข็งแกร่งกว่าแรงกดดันภายนอกใด ๆ และสิ่งนั้นคือสิ่งที่กำหนดคุณ เป็นผู้ถูกเลือก ไม่ใช่ทางเลือกของคนอื่น แต่ทางเลือกของคุณ ทางเลือกที่จะยังคงเป็นจริงโดยไม่คำนึงถึงคนที่ตามมา คนรอบตัวคุณกำลังค้นพบอีกครั้งตอนนี้ว่าอะไรเป็นจริง กำลังเรียนรู้อีกครั้งที่จะเชื่อใจในการรับรู้ของตัวเอง หลังจากหลายปีที่พึ่งพาความคิดเห็นร่วม กำลังพยายามหาพื้นที่แข็งแกร่ง หลังจากสร้างชีวิตบนทราย และกระบวนการนั้นเจ็บปวดสำหรับพวกเขา เจ็บปวดมาก เพราะหมายความว่าต้องยอมรับว่าพวกเขาผิด หมายความว่าต้องรับรู้ว่าพวกเขาเสียเวลา หมายความว่าต้องยอมรับว่าพวกเขาสูญเสียโอกาส และไม่มีสิ่งใดที่ง่าย คุณผ่านความเจ็บปวดนั้นมานานแล้ว เมื่อคุณรับรู้ว่าคุณเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เมื่อคุณเข้าใจว่าการรับรู้ของคุณแตกต่าง เมื่อคุณยอมรับว่าเส้นทางของคุณจะโดดเดี่ยว คุณประมวลผลความเจ็บปวดนั้นแล้ว คุณข้ามทะเลทรายนั้นแล้ว คุณโผล่ออกมาจากอีกฟากหนึ่งแล้ว และเพราะเหตุนี้ คุณอยู่ในสันติตอนนี้ ไม่ใช่เพราะสถานการณ์รอบตัวคุณสงบ แต่เพราะคุณสงบภายในตัวเอง และนั่นคือพลังจริง ไม่ใช่พลังเหนือคนอื่น แต่พลังเหนือตัวเอง พลังที่จะยังคงอยู่ศูนย์กลางในขณะที่ทุกอย่างรอบตัวอยู่ในความวุ่นวาย พลังที่จะรักษาความชัดเจนในขณะที่ทุกคนสับสน พลังที่จะรู้ว่าคุณเป็นใคร โดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก นี่คือประเภทของพลังที่ไม่สามารถเอาออกจากคุณได้ เพราะมันไม่มาจากสถานการณ์ภายนอก มันมาจากแก่นแท้ของคุณ มีความแตกต่างพื้นฐานระหว่างคุณและคนที่ปฏิเสธคุณ พวกเขาแสวงหาความสบาย คุณแสวงหาความจริง พวกเขาต้องการความปลอดภัย คุณต้องการความแท้จริง พวกเขาให้ความสำคัญกับการยอมรับ คุณให้ความสำคัญกับความสมบูรณ์ และความแตกต่างเหล่านี้สร้างเส้นทางที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เส้นทางของพวกเขาดูเหมือนง่ายกว่าตอนเริ่มต้น นิยมกว่า ปลอดภัยกว่า สบายกว่า แต่มันเป็นเส้นทางที่สร้างบนความเท็จ และโครงสร้างเท็จพังทลายเสมอในที่สุด เส้นทางของคุณยากกว่า โดดเดี่ยวกว่า ถูกตั้งคำถามมากกว่า ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากกว่า แต่มันเป็นเส้นทางที่สร้างบนความจริง และความจริงเป็นฐานเดียวที่ค้ำยันได้จริง คุณอาจร้องไห้มากกว่า อาจทนทุกข์มากกว่า อาจถูกปฏิเสธมากกว่า แต่คุณสร้างสิ่งที่แข็งแกร่ง สิ่งที่แท้จริง สิ่งที่ไม่พังทลายเมื่อพายุมาถึง และคุณยังคงยืนอยู่ มองไปที่ที่คุณอยู่ตอนนี้ มองไปที่สิ่งที่คุณสร้าง ไม่จำเป็นต้องเป็นวัตถุ แต่ภายในคุณสร้างความรู้สึกของอัตลักษณ์ที่ไม่หวั่นไหว คุณพัฒนาความมั่นใจที่แท้จริงในการรับรู้ของคุณเอง คุณสร้างการเชื่อมต่อลึกซึ้งกับความจริงภายในของคุณ นั่นไม่มีราคา
เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเอาออกจากคุณได้ ไม่มีการปฏิเสธสามารถทำลายมัน ไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์สามารถสั่นคลอนมัน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงภายนอกสามารถทำลายมัน และตอนนี้คุณสามารถเสนอสิ่งที่มีคุณค่ามากให้โลก คุณสามารถเป็นจุดอ้างอิงของความมั่นคงในเวลาของความไม่มั่นคง คุณสามารถเป็นเสียงของความชัดเจนในเวลาของความสับสน คุณสามารถเป็นตัวอย่างของความซื่อสัตย์ในเวลาที่หลายคนสูญเสียเข็มทิศคุณธรรม ไม่ใช่เพราะคุณสมบูรณ์ แต่เพราะคุณแท้จริง และความจริงคือสิ่งที่โลกต้องการตอนนี้ คนจะเริ่มมองหาคุณ บางคนเริ่มแล้ว คนเดียวกันที่ผลักคุณออก ที่เพิกเฉยคุณ ที่เย้ยคุณ จะเริ่มกลับมาต้องการคำแนะนำ ขอแนวทางแสวงหาคำตอบ และคุณจะต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับมัน จะตอบอย่างไร จะจัดตำแหน่งอย่างไร และการตัดสินใจนั้นเป็นของคุณโดยสมบูรณ์ คุณไม่มีภาระผูกพันที่จะช่วยคนที่ทำร้ายคุณ คุณไม่มีภาระผูกพันที่จะนำทางคนที่ทิ้งคุณ คุณไม่มีภาระผูกพันที่จะต้อนรับคนที่ปฏิเสธคุณ แต่คุณมีตัวเลือก และตัวเลือกนั้นมาพร้อมกับบางอย่างที่ทรงพลัง ปัญญาในการแยกแยะ คุณรู้ตอนนี้ว่าจะแยกใครกำลังแสวงหาความจริงจริงๆ และใครแค่แสวงหาความสบาย คุณรู้จะรับรู้ใครพร้อมที่จะเปลี่ยน และใครแค่อยากให้คุณแก้ไขสิ่งต่างๆ โดยที่พวกเขาไม่ต้องทำสวนของพวกเขา และปัญญาในการแยกแยะนั้นจะปกป้องคุณ จะอนุญาตให้คุณยื่นมือให้กับคนที่สมควรจริงๆ จะอนุญาตให้คุณแบ่งปันปัญญาของคุณกับคนที่เห็นคุณค่าจริงๆ จะอนุญาตให้คุณสร้างรอบตัวคุณ วงกลมของคนที่อยู่ในระดับเดียวกันของจิตสำนึกกับคุณ ไม่มากกว่า ไม่น้อยกว่า คนที่เข้าใจคุณค่าของความจริง คนที่เคารพสำคัญของความแท้จริง คนที่ให้เกียรติความกล้าที่จำเป็นที่จะมีชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ บทใหม่นี้ของชีวิตของคุณ ไม่ใช่เกี่ยวกับการแก้แค้น ไม่ใช่เกี่ยวกับการพิสูจน์อะไรให้ใคร ไม่ใช่เกี่ยวกับการทำให้คนอื่นจ่ายสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำ มันเกี่ยวกับการสร้างสิ่งใหม่ สิ่งที่แท้จริง สิ่งที่สอดคล้องกับคนที่คุณเป็นจริง ๆ มันเกี่ยวกับการมีพื้นที่ในที่สุดที่จะเป็นตัวของคุณเองอย่างเต็มที่โดยไม่กลัวการตัดสิน มันเกี่ยวกับการดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณคนที่เห็นคุณค่าคุณตรงตามที่คุณเป็น และนั่นอาจเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเดินทางทั้งหมดนี้ คุณไม่ต้องใกล้อีกต่อไป คุณไม่ต้องปรับตัวอีกต่อไป คุณไม่ต้องขึ้นรูปตัวเองเพื่อพอดีในพื้นที่ที่ไม่เคยทำสำหรับคุณ แค่สามารถเป็น และคนที่ถูกต้องจะเชื่อมต่อกับความท้าจริงนั้น จะรับรู้ความแข็งแกร่งที่มีอยู่ในมัน จะเคารพการเดินทางที่จำเป็นเพื่อบรรลุมัน เรื่องราวของคุณไม่ได้จบที่นี่ ที่จริงในหลาย ๆ ทางมันเพิ่งเริ่มต้น เพราะตอนนี้คุณมีสิ่งที่คุณไม่มีมาก่อน การยืนยันที่สมบูรณ์ ไม่เพียงแค่ภายในแต่ภายนอกด้วย ไม่เพียงแค่จากสัญชาตญาณของคุณ แต่จากความเป็นจริงเชิงวัตถุ และด้วยการยืนยันนั้นมาเป็นอิสรภาพอันมหาศาล